ตำนานเนื้อเรื่องของการกำเนิด League of Legends ขึ้นมาโดย BoonBoo Gaming ถ้าพร้อมแล้วเหล่า Summoner ไปตะลุยเนื้อเรื่องกันเลย รูนเทอร่าดาวเคราะห์ซึ่งเป็นที่ตั้งของแผ่นดินวาโลแลนด์ซึ่งในแผ่นดินนี้ก็คือที่พักอาศัยของชาวรูนเทอร่าและตำนานเล่าขานกันมาว่าทุกครั้งที่มีการกำเนิดขึ้นของเผ่าใหม่ๆจากการรวมตัวของชาวรูนเทอร่าก็มักจะมีอีกเผ่าที่มีความคิดเห็นตรงกันข้ามกับเผ่านั้นโดยสิ้นเชิงเกิดขึ้นเสมอ และนั่นทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่มีมาอย่างยาวนานและในสงครามนั้นนอกจากอาวุธธรรมดาแล้วจะเป็นการต่อสู้ด้วยเวทมนต์และหินรูนซึ่งเหล่า Summoner คือผู้ที่อัญเชิญนักรบจากชาวรูนเทอร่าซึ่งจะถูกเรียกว่าแชมเปี้ยนและ Summoner ก็ยังเป็นผู้นำทางการเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายของแผ่นดินวาโลแลนด์อีกด้วยและ Summoner เหล่านั้นก็คือนายนั่นเอง เผ่าต่างๆได้ถูกรวมตัวกันและแบ่งแยกตามภูมิศาสตร์จนถูกแบ่งเป็นอาณาจักรทั้ง 11 นั่นก็คือ เฟรยอช น็อกซัส เดมาเซีย ไอโอเนีย พลิวโทเวอร์ ซอน บิลวอเตอร์ อิกทัล ชูริมา ทากอน ชาโดเอลส์ และยังมีบันเดลซิตี้ ดินแดนแสนอัศจรรย์นอกโลกแห่งวัตถุที่มีเส้นทางและประตูที่มนุษย์น้อยคนมากที่จะมีโอกาสได้เห็นเพราะว่าประตูเหล่านั้นจะเปิดขึ้นในบางโอกาสเท่านั้นหรือไม่ก็เปิดให้แก่ผู้ที่สามารถอ่านและเข้าใจภาษายอร์เดลได้ซึ่งในแต่ละอาณาจักรก็จะมีแชมเปี้ยนต่างๆอาศัยอยู่ และเมื่อ The Rune War เกิดขึ้นผลของสงครามอันยิ่งใหญ่ทำให้ดาวรูนเทอร่านั้นเกิดหายนะที่เป็นมหาภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆที่มีผลของเวทมนต์ตามมาอีกด้วย และเขาว่ากันว่าถ้ามีสงครามอย่าง The Rune War เกิดขึ้นอีกเพียงครั้งเดียวดาวรูนเทอร่าจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆอย่างแน่นอนเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและรักษาดาวรูนเทอร่าเอาไว้ เหล่าพ่อมดและ Summoner และผู้มีอำนาจของแผ่นดินวาโลแลนด์ได้ตกลงกันจนได้ข้อสรุปว่า ความบาดหมางและความแค้นที่เกิดขึ้นระหว่างเผ่าควรได้รับการแก้ไขและควบคุมได้อย่างเป็นระเบียบ เหล่าพ่อมดและ Summoner จึงได้ก่อตั้งองค์กร League of Legends ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆบนแผ่นดินวาโลแลนด์และเพื่อรักษารูนเทอร่าเอาไว้โดยการจัดแข่งขัน League of Legends นั่นเองหรือบทสรุปของการรักษารูนเทอร่าเอาไว้ก็คือการจัดการประลองในองค์กร League of Legends และเผ่าของคุณจะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับผลของการแข่งขันของเหล่าแชมเปี้ยนซึ่งเป็นนักรบในเผ่าที่คุณผู้เป็น Summoner อัญเชิญมาต่อสู้กันในลานประลองนั้นนั่นเองนี่คือตำนานก่อนการเกิด League of Legends ขึ้นมาโดยคลิปต่อไป จะเป็นตำนานก่อนการเกิดพหุภพในห้วงอวกาศ และก่อนการเกิดดาวเคราะห์รูนเทอร่าขึ้นมา หรือก็คือช่วง Prehistory นั่นเอง ก่อนจะจากกันไป นายมีความคิดเห็นยังไงกับเนื้อเรื่องต่างๆของ League of Legends แสดงความเห็นกันได้เลยเต็มที่ว่ามันเจ๋งแค่ไหน หรือว่าอยากจะได้ตำนานอาณาจักรของแชมเปี้ยนคนไหนก่อนสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่างๆที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ สามารถกด subscribe และกระดิ่งไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดกระดิ่งจะไม่แจ้งเตือนอะไรเลย ไม่ว่าจะลงคลิปหรือจะ live stream และนายสามารถเข้ามาคุยกันได้ที่ stream ช่อง YouTube ได้ทุกวันเลย หรือถ้าสนใจคุยเป็นการส่วนตัว สามารถทักมาที่ Facebook Fanpage ได้เลย และสำหรับวันนี้ผมBoonBoo Gaming ขอตัวลาเหล่า Summoner ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ